โอ้โอ้ยปวดคอจังเลย
เป็นอะไรเหรอยาย
ช่วงนี้นะสิ ยายนอนหมอนแล้วมันไม่ค่อยสบายคอเลย ตื่นมาปวดคอมาหลายวันแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง
งั้นเดี๋ยวซันช่วยหาหมอนที่ทำให้ยายนอนสบายไม่ปวดคอให้ดีกว่า
เป็นหมอนที่อาศัยคุณสมบัติตามธรรมชาติของเปลือกถั่วลิสงในการรองรับศีรษะและกระจายน้ำหนักอย่างสมดุล มีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนรูปทรงตามแรงกดทับ ทำให้รองรับต้นคอและกระดูกสันหลัง ลดแรงกดทับที่อาจทำให้เกิดอาการปวดเมื่อย เหมาะสำหรับการนอนพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ของหมอน รองรับศีรษะและลดอาการปวดเมื่อย ช่วยให้หลับสบาย ระบายอากาศได้ดี น้ำหนักเบาและปรับเปลี่ยนง่าย มีกลิ่นสมุนไพรที่ช่วยให้นอนหลับสบายเพิ่มมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือบุคคลทั่วไปที่ต้องการหมอนเพื่อสุขภาพ ราคา 1,290 บาท
มีพัสดุมาส่งครับ
ยาย ของมาส่งแล้ว คืนนี้ลองเอาหมอนนี้ไปใช้ดูนะ ซันดูรีวิวมา เขาบอกว่าเลิศมาก
ได้เลยซัน เดี๋ยวคืนนี้ยายลองใช้ดูนะ โอ้ Pillowbean สุดยอดจริงๆ ไปแนะนำให้เพื่อนบ้านใช้บ้างดีกว่า
เป้าหมายที่ 2 ใช้เปลือกถั่วลิสง ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร ช่วยเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และสนับสนุนรายได้ให้เกษตรกร และกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนในภาคเกษตร ทำให้เกิดรายได้เสริม ส่งผลให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางอาหารมากขึ้น เป้าหมายที่ 3 หมอนที่ทำจากเปลือกถั่วลิสง มีคุณสมบัติช่วยรองรับสรีระและต้นคอ ลดอาการปวดเมื่อยของผู้สูงอายุ และมีการเพิ่มสมุนไพรธรรมชาติที่ช่วยให้หลับสบายขึ้น เช่น ตะไคร้ มะกรูด ที่ลดการใช้วัสดุสังเคราะห์ที่อาจมีสารเคมีตกค้าง ส่งเสริมสุขภาพที่ดีขึ้น
เป้าหมายที่ 7 เปลือกถั่วลิสงที่เหลือจากกระบวนการการผลิตหมอน สามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลทดแทนฟืน หรือถ่านหิน ลดมลพิษทางอากาศได้ เป้าหมายที่ 12 การนำเปลือกถั่วลิสงมาใช้ทำหมอน ช่วยลดของเสียทางการเกษตร เพื่อวัสดุสังเคราะห์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตหมอน และช่วยให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยนำของเหลือมาเพิ่มมูลค่า
ครับผม เป้าหมายที่ 15 นะครับ ลดขยะจากอุตสาหกรรมเกษตร ที่อาจก่อให้เกิดมลพิษต่อดินและแหล่งน้ำ และช่วยลดการตัดไม้ทำลายป่า เพื่อนำมาทำหมอนหรือที่นอนนะครับ จากวัสดุธรรมชาติ เช่นใยสังเคราะห์หรือว่าขนนกนะครับผม
เป้าหมายที่ 17 นะครับ เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่กลไกการดำเนินงานและการ ฟื้นฟูสภาพหุ้นส่วน การร่วมมือระหว่างโลกและ การพัฒนาความยั่งยืนครับ